เอางี้ค่ะคุณผู้ชมพูดเป็นหลักเป็นการกันเลยดีกว่า <laughs> อยู่ในวงการไฟแนนซ์อย่างเงี้ย แนะนำพวกเราหน่อยรวมถึงตัวแนนแล้วก็ทีมงานคุณผู้ชมด้วย วิธีการบริหารเงินที่จะทำให้เรามีเงินเก็บ จนสามารถมี hobby ที่เราชอบได้ใช้เงินได้แบบเต็มที่ของเราเนี่ยเราบริหารยังไงดีคะ
ทุกคนเนี่ยนะมีชีวิตสังเกตนะ ตอนเราเด็กๆเงินเดือนระดับหมื่น
อือฮึ
ก็ใช้ระดับหมื่น เงินเดือน30,000ก็ใช้30,000จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเงินเดือนขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกเปลี่ยนแปลงในชีวิตตัวเองไหม ไม่มีใครเขารู้สึกเปลี่ยนแปลงนะ
ก็ใช้ตามที่ใช้ได้อือฮึ
มันจะใช้ตังค์ไปอย่างนั้นอ่ะ อันเนี้ยถามว่าถูกไหมเนี่ยอย่าลืมนะตอนเรา60ทุกคนเนี่ยหยุดทำงานไม่มีตังค์แล้วนะ
ค่ะ
ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ
อือฮึ
โอเคเริ่มต้นของชีวิตเนี่ยในช่วง10ปีแรกเป็นอย่างนี้ได้
ค่ะ
เราเหลือเวลาทำงานอีก30 30 40ปีเนี่ยไม่ได้แล้วนะ
อือฮึ
เริ่มแรกๆเนี่ยอาจจะเก็บสัก 10% ก่อน อีกสัก10ปีหลังเก็บสัก 20% ก่อน
อืม
เหลือท้ายๆที่เขาเก็บเยอะๆ60ปีเนี่ยจะได้เป็นภาระกับรัฐบาล
ค่ะ
คือมันเป็นวิธีมัน concept มันต้องเป็นอย่างนั้นแต่ถามว่าไอ้ที่เราไป invest ยังไงน่ะ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอะต้องมีวินัยตรงนี้อะไม่งั้น มี100เก็บ80นี่ก็คงไม่ใช่อะชีวิตเราเกิดมาครั้งเดียวนะ
อือฮึ
ไม่ใช้เอาให้ใครอะ
อือฮึ ค่ะก็คือสมมุติว่าตอนนี้แนนได้เงินเดือนระดับต้นก่อนระดับหมื่นก็เก็บ10%ก่อน
ลูกเราก็ ไม่ถ้าใหม่ๆยังไม่ต้องขนาดนั้นใช้ชีวิตตัวเองก่อนด้วย
อ๋อ
มันยังไม่จำเป็นเพราะเรามีเวลาทำงานไกลมาก
ค่ะ แล้วควรจะเริ่มเก็บเมื่อไหร่คะพี่
ก็สัก10ปีแรกเนี่ยยังไม่ต้องหรอกใช้ชีวิต ซื้อ สิ่งที่ตัวเองชอบ เพราะใจมันเป็นอย่างนั้นทุกคนอยู่แล้วล่ะอย่าไปฝืนมันเลยมันไม่ใช่อ่ะ10 11ปี10เป็นต้นไปต้องคิดแล้วนะ
อือฮึ
ต้องเริ่มสัก 10% ละ
โอเค
เอาใส่ไว้ แล้ว 10% เนี่ยอย่าลืมเรื่องดอกเบี้ยนะ 10% เนี่ยถ้าเกิดเก็บ10บาทเนี่ยนะ
ค่ะ
อีก30ปีข้างหน้าเนี่ย10บาทนี่มัน10บาทนะเป็นหลัก triple double เลยนะในเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นทบดอกนี่นะ มันจะทำให้เงินเราตอนแก่เนี่ย เยอะ
ก็คืออย่าเพียงแต่ว่าเก็บเงินเหมือนสมัยก่อนเราเก็บเงินใส่ไหแล้วก็ฝังไว้ไม่ใช่แบบนั้นคือเอาเงินไปลงทุนต่อ
ไม่ใช่ ถูกต้องแล้วยิ่งรัฐบาลก็มีอะไร benefit ที่เป็นภาษีพวกนี้นะ จัดการซะ LTF RMF สะสมไว้เลย รับรอง
โอเค
แก่มา ไม่ต้องให้ลูกเลี้ยงอ่ะ
อ่าฮะก็คือพี่โอ๋กำลังจะบอกเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราก็ควรจะใช้ชีวิตให้เต็มที่10ปีแรกเนี่ยถ้าคุณอยากจะใช้ให้เต็มที่ก็มีเก็บไว้เผื่อเรื่องค่ารักษาพยาบาลอะไรเบาๆเท่านั้นเองจริงๆแล้วรัฐก็ออกให้เราเริ่มประกันสังคมอยู่แล้วด้วยแต่หลังจากนั้นมาคุณต้องเริ่มคิดแล้วว่าเมื่อคุณอายุ60
ครับใช้ไป ใช่
50 เมื่อไหร่
คุณจะไม่มีรายได้แล้วนะ
มีรายได้ยิ่งบางคนไม่มีลูกคราวนี้ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ก็คือเก็บแต่ไม่ใช่เก็บเงินใส่ไหเมื่อก่อนเก็บใส่ตู้เอาไว้ไม่ใช่อย่างนั้น
หรือไม่ใช่เก็บเกินไปจนเรียกว่า ขี้เหนียวอะ
กระเบียดกระเสียนตัวเองก็ไม่ไหว
อย่างนั้นชีวิตไม่มีความสุข มันไม่รู้เพื่ออะไร
อือฮึ
เพราะสุดท้ายก็เกิดมาครั้งเดียวหมดอะ ลูกให้เขาเรียนให้เขาทำงานได้เองไม่ดีกว่าเหรอ
นะคะ อือฮึ
โตมาให้เขาไปสู้กับชีวิตเองไม่ดีกว่าเหรอเราแค่ส่งเสริมเขาจนถึง เราคงไม่ต้องมาเลี้ยงเขาจนถึงตายมั้งไม่ใช่อ่ะ โตมาก็หน้าที่เขาอยู่แล้วแต่เราก็ไม่หวังพึ่งเขาเลี้ยงเราเหมือนกันนะ
อือฮึ
ก็แค่นั้นอ่ะคนทำหน้าที่ของตัวเองไป
นะคะคุณผู้ชมนี่คือแนวทางในใจที่หลายๆคนอยากทำแล้วยังไม่กล้าที่จะออกมาทำบางคนตอนนี้อาจจะฟังในเทปเราแล้วอาจจะเถียงในใจว่าแบบนั้นไม่ได้แบบนี้ไม่ใช่สุดท้ายแล้วคุณก็เถียงอยู่กับตัวเองไม่ได้เริ่มเดินหน้าก้าวที่จะทำสักครั้งหนึ่งนะคะสุดท้ายค่ะแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น case study แบบหนึ่งแล้วกันใครจะเอาแบบอย่างก็ไม่ว่าแต่ใครมีเถียงในใจสุดท้ายอาจจะได้คำตอบแบบพี่โอก็ไม่แน่อยู่ที่คุณจะเลือกค่ะคุณเลือกแบบไหนบั้นปลายของคุณก็จะไปทิศทางนั้นวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ CEO ของเรานะคะขอบพระคุณค่ะพี่โอวราวุธนะคะวันนี้แนนแล้วก็พี่โอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Get your motor running. Head out on the highway. Looking for adventure. And whatever comes our way. Yeah, darling, go make it happen. Take the world in a love embrace. Fire all of your guns at once and explode into space.